ที่รักเฉินเทียนของพี่ หนึ่งก็เลยคิดว่างั้นน่ะเดี๋ยวหนึ่งจะเอามาแพะมาแพะมาแพะ งั้นน่ะเดี๋ยวหนึ่งจะเอามาแจกในเพจเป็นคนคิดทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับหนึ่งเป็นคนคิดนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาดูว่าเราจะมาเตรียมตัวต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสยังไงบ้างนะคะ เราจะมาซื้อของตกแต่งบ้านกันแล้วก็ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะเอาไปแจกเพื่อนๆด้วยอ่าต้องติดตามกิจกรรมในเพจแล้วนะคะไป ฟ้าสวยมากเลย เป็นเดือนที่ชอบมากเลยนะคะ นอกจากจะเป็นเทศกาลคริสต์มาสแล้วแล้วก็ยังเป็นเดือนเกิดเราด้วย มันมาดูโซนคริสต์มาสกัน น่ารัก วันนี้ก็เป็นวันที่สองในการตามล่าหาของตกแต่งนะคะ แล้วก็รวมไปถึงหา ที่ห่อของขวัญแพ็คของขวัญอะไรเงี้ยที่จะมีกิจกรรมแจกเพื่อนๆด้วยนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะ อืม น่ารักมาก เราจะมาต่อของเล่นต้นคริสต์มาสกันนะคะ เป็น ดี ไอ วาย Music Box น่ารักมาก นี่ นี่มันไม่ ยังไงดีนะ โอเค ก็ต้องออกฝืนๆ กดๆ นิดนึงอะค่ะ อ่า ได้ละ ทุกคน นี่
Top of the Gopher walk is the home crew dancing down to look a lot like Christmas. Five to ten, it's Christmas once again. Parties for hosting, marshmallows for toasting.
วันนี้เรามาอัดละครคริสต์มาสกันนะคะ ละครวิทยุ
ครั้งจากที่สาม
เสียงผีเท้า
หนึ่งเป็นคนเขียนบทก็เลยต้องมาดูว่า
เสียงเข้าป่ะ
เสียงผี
เสียงพี่
เวลา
ฝีเท้า
ได้ไหม
เขาอัดเสียง
เสียง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วมันแบบตรงกับที่เรา
เสียงผีเท้า
ตัวหนึ่งสองสาม
ต้องการไหม
เสียง
แยกแยกได้ไหม
ทั้งแบบคำพูด
เสียง
ของพี่ใหญ่
หรือว่าอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
ใบไม้ฉากที่สอง
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
ตอนนี้เรากำลังมาอัดฉากที่เป็น
พี่เหรอพี่พูด
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
โจรถ้าใครอยากฟังละครวิทยุ
เก้า
เดี๋ยวหนึ่งจะแปะ
เอ้ ยเพื่อนเว้ยมันมาคนเดียวด้วยเว้ยใช่เปล่าวะ
ลิงก์ไว้ให้ที่ description box นะ
เอามาเลยเอามาเลยเอาเอา ทีด้วยทีมัน เฮ้ย ไอ้ว่าเลยสะใจเว้ยของดีๆทั้งนั้นเลยของมันนะ
กันไงเรา
ใหญ่รู้
เดาเอา
พี่อะร้องเพี้ยนตลอดเลยร้องผิดด้วยอะผิดดิหนูต้องเพี้ยนถูกไหม
พี่ร้องผิด
เออพี่ร้องผิดนี่หว่าเอาใหม่
พี่รักเสียงเพี้ยนของพี่
พี่ร้องผิด
พี่อะร้องผิดอะ
ครับ
ทุกคนวันนี้เราก็จะมาจัดโบสถ์กันนะคะ จัดต้นคริสต์มาสที่โบสถ์กัน ปกติจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะต้องจัดสถานที่หรือจัดตกแต่งอะไรที่โบสถ์ให้เสร็จตั้งแต่ก่อนเดือนธันวาแต่ว่าเออภารกิจหรือแต่ละคนปีเนี้ยแบบมันไม่ตรงกันเนาะก็เลยรวบรวมทีมช้านิดนึงนะคะ น้องๆไปซื้อกันมาแล้ววันนี้เราก็นัดกันมาทำต้นคริสต์มาสเดี๋ยวมาให้ดูบรรยากาศ อันนี้น่าจะล่างสุด เฮ้ยซ้อมอาจจะเปลี่ยนแนวนะแบบ ไม่ร้อง
เป็นไอ้นี่ดีว่า
ไม่ร้อง
อาร์ แอนด์บี อุ้ยอันนี้แบนแต่เลย
ไบเบิลอยู่ไหน ใช่ไหมอันนี้ต้มต้มได้ไหม คิดว่าใช่ เขาจะปกติเวลาเราดึงเราจะให้มีกิ่งมือยื่นออกมาอย่างนี้ใช่ปะ ต้นมันจะดูตัวมันชูต้น
สีอะไรดีอ่ะ มันจะไม่เงินเงินเหรอ นี่ก็เงินหรือนี่แดง
อีกหนึ่งวันวันนี้นะคะ เราไปซื้อของมา ตกแต่งเพิ่ม กับน้องอัญชัน <laughs> นี่ สิ่งที่ติดยากที่สุดก็คือดาวบนนั้นเลย จะติดได้ ยุ่งมากไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย เป็นอีกวันที่ออกมาตามหาของขวัญนะคะ แล้วก็หิวข้าวมากเดี๋ยวแวะกินข้าวก่อน อยู่ food court เพราะว่าอยากกินกับข้าวที่มันเป็นเซตแบบต้มยำกับไข่เจียว เราไม่รู้ว่าจะไปร้านไหนก็เลยมาดู food court เรากัน ชื่นใจนะคะ เติมพลังด้วยโกโก้ก่อนแล้วก็ไปไปดูของกันแล้วเดี๋ยวได้ของอะไรไปเอาของอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆดูว่าในหนึ่งแพ็คที่เราจะแพ็คเป็นของขวัญให้เพื่อนๆที่ร่วมกิจกรรมนะคะ จะได้อะไรกันบ้างไปเลย ทำอะไรอ่ะลูก ถอย โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะเดี๋ยวหนึ่งก็จะแพ็คของขวัญให้กับทุกๆคนกันแต่ก่อนที่จะแพ็คนะเดี๋ยวขออวด ของที่ได้มาในวันคริสต์มาสนิดนึงน่ารักมากทุกคนเริ่มจากนี่เลยไดโซะนะคะไว้ตกแต่งแบบห้อยต้นคริสต์มาสก็ได้หรือว่าวางตกแต่งก็น่ารักมากๆนะคะเป็นแก้วเนาะหกสิบบาทเท่านั้น เห็นแล้วก็คือสุดคิ้วนะคะอันนี้ ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทไดโซะเหมือนกันนะคะเห็นแล้วก็อดใจไม่ได้ก็ต้องสอยมาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี caroling ด้วยเดี๋ยวเราจะเก็บภาพ caroling มาให้ดูนะคะเราจะใช้อันนี้ไปแต่งข้างนอกแต่ตอนนี้แบบแต่งฉากไปก่อน เป็นเลโก้คริสต์มาสทุกคนคะ น่ารักที่สุดในโลก โอ้ cute สุดๆนะคะทุกคนตอนที่หนึ่งอะลง story ไปนะมีหลายคนที่แบบกรี๊ดกราดกับสิ่งนี้มากเลยงั้นน่ะเดี๋ยวหนึ่งจะเอามาแจกในเพจเป็นคนคิดทุกคนแจกทั้งหมดสองรางวัลนะคะกติกาก็ง่ายมากนะคะเพียงแค่ทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะแล้วก็เขียนเหตุผลนะคะว่าทำไมถึงชอบวันคริสต์มาสนะคะแล้วเดี๋ยวหนึ่งจะเลือกคนที่ตอบถูกใจแล้วก็ทำตามกติกาก็รับไปเลยนะคะเซตนี้แต่คือต้องเอาไปต่อเองนะทุกคนกล่องจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนก็ไปต่อเองเนี่ยทุกคนก็จะได้ทั้งเซตไปเลยทั้งเซตไปเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวหนึ่งขอแพ็คของก่อนนะคะ นี่ค่ะแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปติดตามดูในคลิปถัดไปแล้วกันนะคะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนไหนที่อยากได้นี่ ดี ไอ วาย นะคะเป็น Lego Music Box Christmas เนาะ ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เพจเป็นคนคิดแล้วก็แชร์คลิปนี้คอมเมนต์ด้วยนะคะว่าทำไมถึงชอบเทศกาลคริสต์มาสหนึ่งก็จะเลือกสองคนนะคะที่จะได้รางวัลนี้ไป ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบคอนเทนต์แบบนี้กันเนาะเรายังจะมี vlog อีกตลอดเดือนธันวาคมเลยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเป็นคนคิดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอ Merry Christmas เพื่อนๆล่วงหน้านะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ อย่าลืมเล่นนะ